เออแอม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  เชื่อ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  อันนั้นนั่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 นเต็มที่ไงสุดชีวิตเลยครับ สุดยอดน้องใครวะ แน่นอนครับ นี่มาเข้าสู่ช่วงครับเจ้าสัวแดนครับ เออ เจอเจอเจอนี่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 ดูท่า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 
หากกอดเราเพียง
เชื่อเชื่อเชื่อเออเออเออ
เคียง เก็บดอกไม้รวมต้น
มีเมียเด็กหน่อยจ้าได้ไหมจ้า
แต่ว่าเราสองคน
ได้จ้า 20 บาทโอเคจ้าไปทิ้งเลขบัญชีไปนะคะ
ไม่สนใจ ใส่บาตรรวมขัน
เดี๋ยวบอกให้จ้า เชื่อเชื่อเฮ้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 เออเออเออ
ชาตินี้เราส องจึงต้อง
เออ
สา
แน่นอนแน่นอนนี่ดูดูดู
รักกันชอบกัน
ดูท่าดูท่า นี
ได้กันบุญเรานั้น
่ นี่นี่
ไม่มี พี่จะทำบุญ
นี่รู้จักเล็กพริกขี้หนูป่ะนี่นี่ดูดูดู
ต่อทุน ตามน้องชา
เชื่อเฮ้เฮ้เฮ้
ชาตินี้พี่จะลา
เอาเร็วเร็วเร็วเต้นก่อนเต้นก่อน
ก่อนนะ น้อง ดี ก่อนลาน้องจ้า น้องจ้าจงได้ปานี้
เต้นดิเต้นดิ
หอมสักที
เออเต้นก่อน
ตำรวจมาปล่อยเขาปล่อยเขา ได้เลย
พี่จากน้องไป
ไหนเต้นก่อนเต้นก่อนเต้นก่อน เออเต้นกับตีน เอามาแล้วเออเออเชอะเชอะเออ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 
โอ้สิกรรมเถิดนะ
อย่าขวางอย่าขวาง
ทางกาย
นี่
บุญมีพบ
เอาดิเอาดิ
ชาติใหม่
เออเออเออ
อย่าได้อาว
เปิดฟอร์เปิดฟอร์ไหนเต้นโชว์พ่อดิเต้นโชว์พ่อดิ
ร พี่บวชเป็นพระ
เฮ้อเออเออ
จะมาได้บิณฑบาต หากนงอยากพูด
นี่ ก็เต้นจริงๆ
พี่จะเอาไว้ทอ ชาตินี้วันนี้ บุญพี่ไม่ถึงบางอ่อน ขอลางามงอนไม่อาวรณ์แม่รักซ้อนพี่อ่อนใจ
เดี๋ยวโตมาก็แพ้เปิดฟอร์กันนะ เออเออน้องใครวะแม่มันแน่นอนจริงๆท่าเนี่ยโอ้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  แอม เตรียมไว้เยอะนะตังค์อะ ถ้าลูกมึงเต้นอย่างเงี้ย มึงเตรียมตังค์ไว้เลย
น้องเอ๋ยอย่าได้กังวล
มาเต้น
พี่จะอุทิศตน
เต้นกดตีนมากเรียกมาดู
ก็